ไม่น่าเชื่อนะครับว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยยังมีขนมในตำนานที่มีรสชาติอันหอมหวานและรสสัมผัสที่แสนจะละมุนลิ้นที่ยังหากินได้ทั่วไปแถวเมืองชลบุรีนั่นก็คือข้าวหลามหนองมน แต่มีอยู่ร้านหนึ่งครับที่ยังคงรักษากระบวนการทำแบบโบราณมาตั้งแต่บรรพกาลจนถึงยุคปัจจุบันแถมยังเป็นร้านที่ได้รับรางวัลดีเด่นจากคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติอีกด้วยนั่นก็คือร้านของแม่ไข่คงศักดิ์เป็นร้านข้าวหลามธรรมดาธรรมดาแต่ดึงดูดความสนใจจากลูกค้าทั่วประเทศ ถ้านึกถึงข้าวหลามนะครับหลายๆคนอาจจะนึกถึงหนองมนชลบุรีนะฮะคือร้านนี้นะครับเขายังคงรักษาวัฒนธรรมการทำข้าวหลามแบบดั้งเดิมไว้นะครับนี่ก็คือเป็นการเผาข้าวหลามด้วยใช้นี่นะครับผมกากมะพร้าวนะฮะนี่กากมะพร้าวคือที่นี่คือเยอะมากๆนะครับ
รุ่นคุณยายแล้วก็คุณแม่ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามแล้ว
โอ้รุ่นที่สาม
ใช่
ร้อยปี
ไม่ถึง <laughs> ประมาณใกล้ๆเลยแหละเพราะว่าสมัยก่อนนี่ยายเผาก็จะไปแจกตามชาวบ้าน แบ่งกันกินแล้วก็มาขายตอนหลัง อันนี้มันเป็นแบบสูตรดั้งเดิมโบราณ ก็แช่ข้าวเหนียวไว้แล้วก็มากรอกใส่กระบอกกรอกใส่กระบอกแล้วก็ใส่กะทิใส่กะทิเสร็จแล้วแล้วก็มาตั้งราว ตั้งราวตรงนี้แล้วก็เผาเลย ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงสุกถ้าเอาไม้อ่อนก็ประมาณสามชั่วโมง ของเราได้เป็นอาหารทางด้านวัฒนธรรมปีหกสามก็ได้นะคะ ที่รางวัลดีเด่นนี้เราได้ปีสามหนึ่งกับสามสองจะเป็นรางวัลดีเด่นจากสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ อนุรักษ์ไว้เพราะว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาจะมาเรียนกับภูมิปัญญาท้องถิ่นทั่วประเทศก็จะมาเรียนกันที่นี่ น้องๆก็จะมาเริ่มต้นตั้งแต่ก่อข้าวเหนียวเผาจนเสร็จกินได้เลยอ่ะเผากาบมะพร้าวมันจะหอม แล้วถ้าคนไม่มีพื้นที่กว้างๆก็ทำไม่ได้แบบบ้านเรามีพื้นที่กว้าง ก็มีเผือกไส้เผือกไส้ถั่วไส้มะพร้าวแปะก๊วยข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาว
ได้ครับผมได้
อันนี้ของเราทำเองขายเอง เราขายราคายุติธรรม ขายราคากันเองทุกคนเลย ลองชิมดูก่อนได้
มาครับเดี๋ยวเรามาชิมข้าวหลามกันดีกว่าเป็นแบบดั้งเดิมแบบนี้เนี่ยหาทานยากแล้วนะครับทุกคน เพราะหลังๆมาเนี่ยเขาเริ่มมีการประยุกต์ไงนะครับใช้กงใช้แก๊ส สวัสดีครับอันนี้ทำตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ ก็อันนี้ก็ตีสี่กรอกข้าวกรอกอะไรเผาก่อนถึงมาล้าง
แล้วก็มาขัดตรงนี้ เผาก่อนใช่ไงเผาแล้วมาขัดตรงนี้
ค่ะ
อันนี้คุณยายมีหน้าที่ขัดอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
เป็นคนทำตอนนี้ไม่สบาย
อ๋ออันนี้คือเป็นสูตรโบราณจริงๆนะครับ
จ้ะจ้ะ โบราณค่ะ
ดูจากทีมงานได้เลยครับผมนี่ทีมงานคุณยายคุณยายขออนุญาตนะครับผมอายุเท่าไหร่แล้วครับผม
ก็ลองทายสิ
อ่าสามสิบห้า
ฮะ ว้าดีใจ
ครึ่งนึงอะนะ
ครึ่งหนึ่งเจ็ดสิบอะฮะ
ค่ะ
โอ้เจ็ดสิบปี คุณยายแข็งแรงมากครับดูดิฮะ
แข็งแข็งเหมือนกันแข็งก็ดู
โอ้แข็งกระดูกนะคุณยายแข็งแรงมากนะฮะนี่ดูคุณยายทุกคนนี่คือเจ็ดสิบเท่ากันไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ คนนู้นเจ็ดกว่า
ว่าทั้งนั้นสองคน
เจ็ดสิบกว่านะครับผมทีมงาน
นี่ก็เจ็ดสิบกว่า
วันนี้ผมพาทุกคนมากินข้าวหลามร้อยปีครับผมนี่ ทีมงานรวมกันนี่ร้อยกว่าปีนะครับเกือบสองร้อยปีครับแต่ว่า
อันเนี้ยไปใต้ไปอะไรที่สงขลาอะไรเขาเอาไปออกงาน
อ๋อก็ส่งออกใต้ด้วย
จ้ะ
ก็คือเอาจริงนะครับข้าวหลามหนองมนนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ค่ะ
ที่นี่ต้องเป็นแม่ไข่รางวัลดีเด่นเท่านั้นนะครับต้องดูป้ายนี่ครับที่ป้ายหน้าร้านด้วยโอเคครับผมอยากกินข้าวหลามหนองมนร้อยปีนะครับต้องเป็นแม่ไข่คงศักดิ์ที่ได้รับรางวัลดีเด่นด้วยนะฮะ
มีหน้าร้านด้วย
confirm เลยครับรู้จักทีมงานนะครับนี่น่าจะสองร้อยปีได้เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ทีมงานเราเลยสองเลยสองร้อยปีแล้ว
เลยสองร้อยแล้วนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันร้อน มันร้อนก็อย่ากินมันเอง
อุ่นๆครับอุ่นๆครับคุณยายอุ่นๆได้อยู่ครับผมมาเดี๋ยวขออนุญาตไปชิมตรงนู้นดีกว่า ดูดิครับโอ้โห ฉ่ำมากดูควันดิ ร้อนๆนะฮะทุกคน โอ้ อืม
นี่นะเขาไม่เป่าก่อน คายทิ้งไปเลยเออ
อันนี้อันแถมอันนี้แถมหัวเราะขายให้แถมให้
ลวกลิ้นเลยคุณยาย ร้อนจริง แม่แนะนำให้กินสดๆจากเตานะเพราะมันข้าวเหนียวอะยิ่งอยู่ข้างในมันยิ่งร้อนนะครับแต่อร่อย หอมหวานมันครับข้าวหลามที่นี่นะฮะไม่หวานเกินไปด้วยหวานกำลังดีนะฮะทุกคนนี่ตรงที่นี้ครับผมหอมกะทิมากกะทิฉ่ำมากครับอันนี้เป็นสูตรถั่วดำนะครับผมข้างในก็จะมีเผือกมะพร้าวแล้วก็ถั่วดำแบบนี้ครับทุกคนข้าวหลามเนื้อเด้งๆฮะ
ดำ เห็นไหม
ลองร้อน
ห่วงใหญ่ป่ะ
เออ
เอาเป็นอะไร
มันร้อนเข้ามาในคอคุณยาย
มา กินน้ำไหม
ยังไม่หายร้อนเลยอะ
เนี่ยเขาเอาน้ำให้กินเนี่ย
ผมว่าผมไปซื้อหน้าร้านกินดีกว่า <laughs> ผมไม่กินตรงนี้แล้ว
คุณไม่เป่าก่อนนะ
เป่าแล้วครับผม
เหรอ
เป่าแล้วก็ยังร้อนอยู่เหมือนเดิม
อย่า
แต่เป็นอีก feel นึงนะครับได้กินข้าวหลามสดๆจากเตาจากฟืนแบบนี้ ยิ่งกินร้อนๆยิ่งอร่อย ตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ไม่รู้รสชาติแล้ว ชาลิ้นหมดแล้วตอนนี้ลิ้นเสียนะครับทุกคน อันนี้เป็นสูตรข้าวข้าวหลามสีขาวนะครับเป็นหน้าเผือก อืม
กินเหมือนข้าวหลามไหม
อืม
เหมือนนะ
เอาข้าวหลามนี่ครับผม
เหรอ
เหมือนนะ <laughs> ข้าวเหนียวที่นี่คือนุ่มละมุนมากนะครับทุกคน
ค่ะ
อันนี้คือเป็นบ้านของคุณยายเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คืออยู่ที่นี่กันเลย
ค่ะ
นี่ครับดูครับคุณยายแข็งแรงมากนี่คุณยายคนนี้เนี่ย เติมถ่านไม่หยุดเลยนะครับดูดิฮะเนี่ย คอยเดินตลอดเลยอะแบบสุดยอดมากครับแข็งแรงมากๆเลย เอางี้ว่าร้านนี้
ค่ะ
จะต้องเข้ามาในซอยนี้เท่านั้นนะครับไม่มีไปขายที่อื่นเนาะ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าซอยอะไรนะฮะ
ซอยเจ็ดสุขุมวิทซอยเจ็ด
นี่ครับผมใครอยากกินร้านนี้นะครับแม่ไข่คงศักดิ์ที่ได้รับรางวัลดีเด่นนะครับต้อง
ค่ะ
ตลาดหนองมนนะครับสุขุมวิทซอยเจ็ดเท่านั้นครับผมนะเข้ามาร้านอยู่ซ้ายมือเลยครับสังเกตได้ง่ายๆควันจะขโมงโฉงเฉงเลย
ค่ะ มันเป็นที่เรียนรู้ของพวกนักศึกษาด้วย
ใช่ครับอ๋อมาเรียนรู้นะครับเพื่อเรียนจบไปจะเอาสูตรนี้ไปขายข้าวหลามต่อนี่ประมาณนี้ใช่ไหมคุณยาย สุดยอดมากครับผมมาเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าร้านดีกว่า ขออุดหนุนหน่อยฮะ
จ้า
ผมอยากได้ช็อตมากเลยเป็นช็อตที่อร่อยมาก หอมหวานมันนะครับผมขายไงนะฮะช็อต
อันนี้สี่อันร้อยจ้ะ
สี่อันร้อยเอา สองสองร้อยครับผม แล้วก็แบบ original ขายไงนะฮะ อันนี้
อันนี้หกอันร้อยจ้ะ
หกอันร้อยเองอันนี้ เอาสองร้อยอย่างละสองร้อยก็ได้ครับ อ๋อ นี่ไง original ก็คือนี่ครับ นี่ข้าวเหนียวจะเป็นแบบอยู่บนอยู่ในเยื่ออยู่นะครับผมอยู่ในเยื่อไผ่แบบนี้นะฮะ นี่อ่านี่ไงที่ผมเคยกินตอนเด็ก อืม ละมุนมาก โอ้โหโคตรละมุนแหละ อร่อย ไม่หวานไป texture นะครับผมของการเป็น original เนี่ยที่เราต้องทุบก่อนกินนะครับ ข้าวเหนียวยังเป็นเม็ดนะครับผมทุกคน เม็ดเคี้ยวเหนียวนุ่มหนึบหนับครับผม แต่ว่าช็อตเนี่ยข้าวเหนียวจะนิ่มไปเลยแทบไม่ต้องเคี้ยว อืม อืม อันนี้ก็เป็นขนมจากสูตรโบราณนะครับผมเป็นสูตรของที่ร้านเลย อันนี้ขายยังไงครับ
ไม้ละยี่สิบจ้ะ
มาละยี่สิบนะฮะเอาร้อยหนึ่งเลยดีกว่า จะได้เป็นครบห้าร้อยพอดีนะครับ
อย่างนี้ใบไม่แตก
อ๋อ นี่วิธีการแกะของคุณป้าบอกนะว่าให้แกะดึงข้างๆออกอย่างนี้นะนี่อย่างนี้
นี่ก็เก็บข้างอะจ้ะ
แกะข้างๆออกอย่างนี้ครับผมนี่ อ๋อ นี่ครับใบจะไม่แตกเลอะเทอะนะครับ นี่
แกะข้างเดียวแล้วเนื้อออกได้เลยไม่ต้องแกะสองฝั่งหรอก
สุดยอดดูดิครับ สดจากเตา อืม เหนียวนุ่มหนึบหนับ หอมใบจากมีมะพร้าวด้วยอืมอร่อย สุดยอด
พอไม่ต้องแกะสอง
แกะข้างเดียวนะฮะอ๋อ
อ่า
แบบนี้ครับผมนะ
แกะข้างเดียวเลย
ว้าว สุดยอดมากครับ คุณยายครับผม เอาข้าวหลามมาฝากครับ
โอ้ มากเลย
ยายดีจังเลย
ตกใจ
ขอบคุณมากครับผมคุณยายคุณป้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีลูกสวัสดีโชคดี
ขอบคุณมากๆนะครับผมสุขภาพแข็งแรงนะครับ คุณยาย
โชคดีโชคดีลูก
ขอให้ อยู่ทำข้าวหลามให้เรากินไปนานๆนะครับ ไปครับผม เราได้แล้วข้าวหลาม ของดีเมืองชลนะครับ ต้องหนองมนสุขุมวิทซอยเจ็ดเท่านั้นครับผมนี่ได้รับรางวัลดีเด่นด้วย สุดยอดมาก